สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ตอนนี้ป้าอรก็อยู่หน้าวัดนะคะหน้าวัด วัดศรีสำราญนะคะ
แม่จะไปลงครัวนะ ไปเลยอ่ะพากันไปเลยนะลูก
เอาย่างละแม่ย่า <laughs> โอ้อยู่ข้างในนี่ก็สิมีหม่องจอดหลายอยู่นี่เนาะรถนี่เนาะ หม่องจอดรถหลายอยู่แต่ว่าหันติดอยู่ข้างนอกขี้ตมหลาย
เป็นจอย
ปีนี้ก็ต้องรอผ้าไหวนะครับเตรียมอาหารไว้ให้กินเลยนะครับเอาอยู่ก็
นี่ไงลุงฟื้น มาเจอแล้วนะคะเนี่ย
ทั้งบ้านนอกบ้านในนะครับบ้านใกล้เรือนเคียง
มาเจอแล้ว นี่ไงเจอแล้ว เฮ้
ลงซ่องนะครับ
เออก็มีแต่เข่าแหละ
มาครับคุณมาเปลี่ยนสภาพ
แถวนั้นแหละมาเรียนอยู่แถวนั้นแหละลูก
ห้องไหม ห้องไหม
ไม่ใช่อันนี้ก็ไปปุ๊บ ตี 5:30
โอ้ ฝนตกจะบ่ ฝนตกจะบ่ทักจะปัดดง
ตกครับ
ตกเนาะ
นะครับเตรียมนะครับเตรียมเลยค ไม่ก่อนนะครับเอาสอบไว้ก่อน
บุญใหญ่นะคะบุญใหญ่
นะครับกันลืมกันลืม
สวัสดีค่ะคุณชัยค่ะ
กันลืมพี่น้อง นะครับลูกสาวก็พิเศษนะโอกาสนี้ก็จะขอใช้เสียงเบาๆนะครับไม่ใช้เครื่องเสียง ติดตั้งให้สดหรือมีการขัดข้องทางเทคนิคก็ไม่มีโอกาสที่จะแจ้งให้ผู้ที่ได้แจ้งความประสงค์หรือทางวัดเราได้กำหนดเพื่อถวาย เครื่องไทยธรรม แด่พระเถราจารย์สิงห์ที่สวดพุทธมนต์นะครับที่ประธาน นะครับก็ขอ อนุญาตแจ้งในช่วงนี้เลยนะครับก็จะใช้เสียงเบาๆครับ ก็มีท่านนายอำเภอ
ลุงพลแจกขนมเด็กๆนะคะ บุญใหญ่มากเลยนะคะ
เอาขันให้ลุงด้วย ลุงเชิญครับ พระมาแล้วครับ โน่นเอาขันนะขันในขัน
เอา คนที่ยืนมองไหนลุงเจ้าที่ยืนมองไหน
ถ้าเป็นไม่ได้อยากให้เอาขากล้องออก ตอนที่ทำบุญเนี่ยอย่าให้มีขากล้อง
ไปตั้งไว้กลาง
ครับ ระวังเขาเห็นล้อ เหยียบเด้อ
มน ขยับ
น้ำใส่น้ำก็ใส่ก็ได้ แกะเลย แกะใส่ขวดนะ
คือบ่ล่ะ ครับไฟทั้งซ้ายทั้งขวามันนั่งมันท่านได้ใส่บาตร ครับก็ล่ออีกท่านได้สุดสายนะ ท่านได้สุดสายเดี๋ยวมันจะโค้งมาดอกหลวงพ่อจะพูดเพิ่นหูจักอยู่ <laughs> เพิ่นรู้อยู่แล้วรอสักครู่นะครับเด้อนึกว่าสุดแล้ว ครับพอท่านได้สุดสายครับ มันจะโค้งมากเลยละ <laughs> น้อยใจได้เราบ่ได้ใส่บาตรเนาะแม่นบ่ ครับ ให้ยืนรอสักครู่ครับรอสักครู่ โอเค
100 รูปนะคะ พระ
ครับ ก็ยืนรอนะครับยืนรอ
ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะคะเช้านี้นะคะ
ยังไม่สุดสาย ครับ ยืนรอประมาณสัก1 ชั่วโมง ไอตื่นอยู่
ก่อนก็ขอบคุณนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ